สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Roblox นะครับ ใน map Blox Fruits นะครับ วันนี้ผมจะมาพาทำวิธีไปโลกที่ 3 กันนะครับทำ quest ไปโลก 3 นะครับ ก่อนอื่นให้เรามาที่ คาเฟ่นะครับ ซึ่งในคาเฟ่นี้จะมี NPC ตัวนี้นะครับ บาติโลนะครับ ให้เราเข้าไปคุยนะครับ กดพูดคุยนะครับ แล้วก็กดไปเรื่อยๆ แล้วมันจะให้เราไปเอาชนะโจรสลัด 50 ตัวนะครับ แล้วกดใช่ไปนะครับ โปรดเลือก quest ก็เลือกสวอนเลนเนี่ยนะครับ มันก็จะชื่อสวอนเลนนะครับ 50 ตัวเลเวล 850 นะครับ ไปจัดการแล้วก็ยืนยันไปนะครับ หลังจากเราไปรับ quest เสร็จแล้วนะครับ เราก็ ออกไปฆ่ามันนะครับ นี่เป็นตัวนี้นะสวอนเลด แล้วก็ฆ่ามันนะครับ 50 ตัว ปึ๊บ 1ตัวแล้วนะครับ ของผมเป็นสายโลเกียนะครับ มันก็เลยตีไม่เข้านะครับ ฮาคิก็ไม่มีนะ โอเคนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ โอเค พอ quest เราครบแล้วนะครับ เรากลับไปที่เดิมนะครับ ที่คาเฟ่เหมือนเดิมนะครับ ให้เราไปคุยกับคนเดิมเลยนะครับ คุยกับ บาติโลเหมือนเดิม ตอนนี้มันก็จะบอกให้เราไปเอาชนะเจเรมี่นะครับ เจเรมี่อยู่บนภูเขาก้อนหินก้อนโน้นนะครับ สูงๆนั่นนะครับ แล้วกระโดดไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอบินนะครับ เจเรมี่จะอยู่บนนี้นะครับ จะยืนอยู่นะครับ ก็ให้เราไปสังหารเจเรมี่นะครับ โอเคนะครับ พอเราฆ่าได้แล้วปุ๊บ มันก็จะบอกว่าข้อความขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็พูดเดี๋ยวนี้นะครับ ฉันถูกพาไป ตำแหน่ง ให้โคลอสเซียม ต่อไปมันก็จะให้เราไป ที่ถ้ำเดอะฟลามิงโกนะครับ เราก็ตามกำแพงนี้ไปเลยนะครับ โอเค เราไปบ้านฟลามิงโกจะอยู่ข้างบนนี้นะครับ ให้เรากระโดดขึ้นไปเลยนะครับ จะอยู่บ้านหลังนี้นะครับ ให้เรามาตรงห้องนี้นะครับ ห้องเล็ก ห้องเล็กมันจะมีโค้ดบอกเรานะครับ ให้เพื่อนๆแคปรูปไว้นะครับ มันจะเป็นรหัสเอาไว้กดประตูทางเข้านะครับ ในโคโลเซียมนะครับ พอเราจำได้แล้วเราก็ไปโคโลเซียมเลยนะครับ ออกมาด้านนี้จะเห็นโคโลเซียมสีเหลืองๆนะครับ ให้เราตรงเข้าไปข้างในเลยนะครับ จะสังเกตว่าเราจะเห็นว่ามันจะมี ถ้ำใต้น้ำอยู่ตรงนั้นนะครับ ให้เราเดินเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยจะเป็นประตูนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ประตูมันปิดอยู่เราต้องไปเปิดประตูนี้นะครับ โดยการกดรหัสเมื่อกี้นะครับ ที่เราไปดูมา ที่เราไปจำมานะครับ ตัวแรกนี่จะเป็น ตัวคล้ายๆตัว Y นะครับ ถ้าเพื่อนๆจำไม่ได้ก็ทำตามผมนะครับ ให้เราเอามือไปแตะๆให้มันสีเขียวนะครับ ตัวที่2จะเป็นตัวคล้ายๆตัว Infinity นะครับ นะฮะอยู่ไหนวะ ตัวนี้นะครับ ตัวที่3จะคล้ายๆตัว C นะครับ ตัวนี้ ตัวที่4เนี่ย จะเป็นคล้ายๆ ตัวสายฟ้า ตัวนี้นะครับ ตัวที่ 5 จะเป็นตัว M ตัว M ตัวที่ 6 ตัว F ตัว F ตัวที่ 7 จะเป็นตัว H ตัว H กันนะ เป็นว่า ตัวนี้ ตัวสุดท้ายนะก็จะเป็นตัว B โอเค ถ้าใครทำได้แล้วมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ประตูก็จะเปิดแล้วนะครับ ลืมบอกไปนะครับสำหรับคนที่ จะไปโลก3ได้เนี่ย เราต้องมีเลเวลก่อนนะครับ 1,500 นะครับ ถึงจะมาสามารถทำ quest นี้ได้นะครับ พอประตูเปิดแล้วนะครับ เราก็ลองเข้าไปดูนะครับ มันจะได้ของมานะครับ ตอนนี้จะได้หมวกมา พอเราได้หมวกมาแล้วนะครับ เราก็เข้ามาข้างในนี้เลย มาคุยกับแอดมินนี่นะครับ King Red Head นะครับ พอเราคุยกับมันเนี่ย เรากดพูดคุยไปนะครับแหมมันจะว่าคุณมาถึงนี่คุณต้องมีเลเวล 1,500 แล้วก็เอาชนะดอนสวอนให้ได้นะครับ ก็คือ The Flamingo นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่เอาชนะได้เลยนะครับ ให้เราไปที่บ้าน The Flamingo เหมือนเดิมนะครับ โอเคแล้วผมก็จะบินไปเลยนะครับ เราจะไปตีบอส The Flamingo กันนะครับ บอส The Flamingo เนี่ยคือเราต้องเข้าประตูนี้นะครับ ซึ่งการเข้าประตูนี้เราก็ต้องทำ quest เหมือนกันนะครับ ถ้าเราไม่ทำ quest มันจะเข้าไม่ได้แบบเมื่อกี้นะครับ การทำ quest The Flamingo นะครับให้เรามาคุยกับ NPC ตัวนี้นะครับ Tiver ตัวนี้นะครับ โดยเงื่อนไขของมันเนี่ยก็คือ ต้องเอาผลปีศาจราคา1 ล้านเบลีมาแลกนะครับ ถึงจะสามารถเข้าได้ ซึ่งตอนนี้นะครับผมมีผล เควกอยู่นะครับ ราคา1 ล้านพอดีนะครับ แล้วก็กดเลิกจัดเก็บนะครับ แล้วเราก็เอาไปแลกนะครับ ไปพูดคุย กดพูดคุยไปเลยนะครับ แล้วก็กดแน่นอนไปนะครับ แล้วก็ได้เลย อย่าทำให้ฉันผิดหวังนะ แล้วเราก็คุยอีกรอบหนึ่งนะครับ พูดคุย เพื่อเอาผลนั้นมาให้เขานะครับ แล้วก็กดให้ไป โอเค เรียบร้อย มันก็จะว่าคุณได้รับสิทธิ์การเข้าถึงสวรรค์แล้วนะครับ ไปคราวนี้เราไปตีบอสสวรรค์กันนะครับ ไม่รู้จะสู้ได้เปล่านะครับ มาแล้วนะครับ มาเลย เปิดก่อนได้เปรียบ มาสองนะครับ โอ้ตาย อันนี้ไม่ได้ครับ ไปแล้วก็มาสู้ไป ไม่ขึ้นนะ โอเคนะครับ หลังจากมีคนมาช่วยเราฆ่า The Flamingo นะครับ ทำให้เราผ่าน quest นี้มาได้นะครับ เนื่องจากตายมาหลายรอบมาก เสร็จแล้วเราไปรับ quest ต่อนะครับ ไปที่เดิมเลยนะครับ ไปโคโลเซียมนะครับ ไปโคโลเซียมเสร็จก็ไปคุยกับ King Red Head เหมือนเดิมนะครับ แล้วกดพูดคุยไปนะครับ ทำไมล่ะแอดมินนะครับ แน่นอนแอดมิน แล้วมันก็จะวาร์ปมาที่ ให้สู้กับแอดมินนะครับ แต่ว่าเราห้ามตายนะครับ สู้ไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะตัดเข้า cutscene นะครับ นี่ไงมา ไปแล้วนะ จะได้ไหม นี่เลยเหรอ เหงา หัวมาแล้ว มาสิ เอามา เอามาไม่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  เรียบร้อยนะครับ มันก็จะตัดเข้า cutscene นะครับ ให้เราสู้กับแอดมิน โอเคนะครับ แล้วก็จะมีจดหมายให้อ่านนะครับ แล้วก็กดอ่านไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไป เราก็จะไปโลก3กันนะครับ ไปโลก3เนี่ยให้เราไปที่กรีนโซนนะครับ ให้เราไปที่เกาะต้นไม้นะ เกาะนู่นนะครับ สูงๆนู่น ผมก็บินไปเลยนะครับ นี่นะครับ ให้เรามาที่ท่าเรือเกาะกรีนโซนนี่นะครับ มันจะเจอกับกัปตันนะครับ นี่นะครับ มิสเตอร์กัปตันนะครับ เราก็สามารถไปคุยกับกัปตันแล้วก็ไปโลก3ได้นะครับ เฟสโลก3ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าไปคุยกัน เรากดพูดคุยไปเลยนะครับ มันว่าจะไปเติร์ดซีไหมเราก็ไปนะครับ โอเคนะครับ และแล้วเราก็มาถึงโลก3กันแล้วนะครับ นี่ก็เป็น quest วิธีมาโลก3นะครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะไปทำกันได้นะครับ สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ